สาวกำลังเคี้ยวหอยพอกแต่ดันเจอไข่มุกคาปาก เหตุการณ์นี้มีที่มาจากชาวบ้านไปขุดหอยพอกในคลองช้างข้าม อำเภอแถลงจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นป่าชายเลน เพื่อนำมาทำกับข้าว แต่กลับได้พบเรื่องประหลาดขึ้น เมื่อขณะกำลังเคี้ยวหอยพอกอยู่นั้น ได้เกิดมีก้อนอะไรบางอย่าง มาสะดุดที่ลิ้น พอคายออกมาจากปาก พบว่าเป็นไข่มุก สีขาวขนาด1เซนติเมตร ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ปกติชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ จะหาหอยพอกมารับประทานกันเอง แล้วก็จะนำไปขายให้กับประชาชนทั่วไปตามท้องตลาด แต่ก็ไม่เคยมีใครเจอไข่มุกในตัวหอยพอกมาก่อน ด้านนางสุนีอายุ 48 ปีเล่าว่า เมื่ออาทิตย์ก่อน เพื่อนของลูกเขยได้หาหอยพอกมาให้กิน ก็นั่งกินกันในครอบครัว พอกินได้สักพัก ลูกสาวก็ได้กินหอยตัวนี้ เหมือนมีอะไรแข็งๆ ก็เลยคายออกมาดู แล้วก็เจอไข่มุก ตนและลูกสาวจึงนำไข่มุกไปให้ร้านทองดู ร้านทองก็แจ้งว่าเป็นไข่มุกจริง ๆ หลังจากนั้นก็มีคนมาขอซื้อ แต่นางสุนีไม่ยอมขาย เพราะเป็นของหายาก อย่างไรก็ตาม นางสุนีเจ้าของไข่มุกที่พบเจอในหอยพอก ขอวอนผู้มีความรู้เรื่องไข่มุกมาช่วยพิสูจน์ว่าสิ่งที่พบเจอในหอยนั้น มันคือไข่มุกแท้ หรือมันคืออะไรกันแน่